ซื้อฮาร์ดดิสก์มา 4 TB แต่ว่าใช้ได้แค่ 2 TB แก้ยังไง คลิปนี้เรามีคำตอบครับ หากเพื่อนๆซื้อฮาร์ดดิสก์ ขึ้นมาใช้ใหม่นะครับ ต้องการความจุมากๆนะครับเราซื้อมาขนาด 4 TB เลยนะครับ แต่ว่า Windows มันไม่รองรับนะครับ ไม่ว่าเราจะสร้างยังไงใช่ไหมครับ New Partition ขึ้นมาใหม่ก็ตามนะครับ มันยังไงก็ได้มองเห็นแค่ไม่เกิน 2 TB ครับ หรือว่า 2,000 จิกนะครับ แบบในคลิปนี้ครับก็คือไม่เกินนี้ครับ ไม่สามารถทำเกินนี้ได้ครับ Windows มันจะมองเห็นแค่ 2 TB นะครับ แล้วในส่วนที่เหลือก็ไม่สามารถ add ขึ้นมาเพิ่มได้ด้วยนะครับ สร้างใหม่ก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้นะครับ ซื้อมา 4 TB แต่ว่าเราใช้งานได้แค่ 2 เองนะครับ วิธีแก้วิธีแรกนะครับ ให้เข้าไปที่ This PC นะครับ กด Manage นะครับ แล้วก็ Disk Management นะครับ อันนี้เรารวมกันไม่ได้ใช่ไหมครับ ให้มาทางด้านซ้ายมือนี้นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ Convert to GPT Disk นะครับ Disk มันก็จะรวมกันแล้วครับ ตอนนี้มันจะไม่แบ่งแล้วนะครับ แล้วก็สามารถ สร้างพื้นที่ขึ้นมาใหม่ได้เลยนะครับ กด next ไปได้เลยนะครับ กด finish นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้พื้นที่แล้วก็ใช้ได้เต็มความจุ ตามที่เราซื้อมาเลยนะครับ สามารถใช้ได้เกิน 2 TB ที่ Windows 10 กำหนดมานะครับ แต่หากใครเป็น Windows รุ่นเวอร์ชันเก่าๆนะครับ เมื่อเรากดเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ เราไม่สามารถคลิกทางด้านซ้ายมือได้นะครับ ตรงนี้ไม่สามารถคลิกได้ใช่ไหมครับ แล้วก็เรารวม partition ไม่ได้ จะสร้างได้ขึ้นมาใหม่ก็จะได้แค่2จิกใช่ไหมครับ ให้ทำตามนี้นะครับเราเข้าไปที่ เบราว์เซอร์นะครับ เข้าที่เว็บ hdd-tol.com นะครับ หรือ www.hdd-tool.com นะครับ ไปที่ดาวน์โหลดนะครับผม ชื่อโปรแกรมชื่อ Newbie นะครับ Partition นะครับ เอาใช้ตัวฟรีก็ได้นะครับ กด install ได้เลยครับ เราโหลดสักครู่นะครับ เมื่อโหลดเสร็จนะครับ ให้กดดับเบิลคลิกได้เลยครับ แล้วก็กดติดตั้งกด next ไปได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกพื้นที่นะครับว่าจะติดตั้งที่ไหนนะครับ กด install ไปได้เลยครับ อันนี้ผมไม่อ่านคู่มือนะครับ กด finish ได้เลยครับ โปรแกรมมันก็จะรันขึ้นมาให้ได้เลยนะครับ เมื่อโปรแกรมรันมาแล้วนะครับ ให้คลิกพื้นที่ใดที่เราต้องการ จะเปลี่ยนโหมดนะครับ เพื่อให้สามารถใช้ได้เต็มความจุนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ convert MBR to GPT นะครับ แล้วกด yes ได้เลยครับ เมื่อกด Yes เสร็จใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือขั้นตอนที่เราจะทำนะครับ ให้กด Apply ได้เลยครับ แล้วกดโอเคนะครับ กดโอเคอีกทีหนึ่งครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ปิดโปรแกรมไปได้เลยครับ คราวนี้เราไปดูไดรฟ์ที่เราทำไว้แล้วนะครับ กด Manage นะครับ เข้ามาที่เดิมนะครับ กด Disk Management นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ไดรฟ์มันก็จะรวมกันแล้วนะครับ ก็สามารถสร้างพื้นที่หรือว่าแบ่ง partition ต่างๆ ที่เพื่อนๆสะดวกที่จะทำขึ้นมาได้เลยนะครับ จะแบ่งเป็นไดรฟ์ D ไดรฟ์ E ไดรฟ์ F อะไรก็แล้วแต่สะดวกนะครับ นี่ผมจะแบ่งเป็นไดรฟ์เดียวเลยนะค่อยแบ่งโฟลเดอร์เอา ก็ประมาณนี้นะครับ และก่อนจะจากกันไปนะครับ หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยนะครับ สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผม ไม่ว่าจะเรื่องคอมพิวเตอร์ เรื่องโปรแกรม หรือว่าเรื่องออนไลน์ใดๆนะครับ ผมยินดีหาข้อมูลแล้วก็มาแชร์ให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะครับ และก่อนจะจากกันไปสุดท้ายนะครับ ยังไงรบกวนฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ